ยิ้มรับกลางวงสัมภาษณ์เอาที่ทุกคนสบายใจ บ้านพักฝรั่งเศสชมพู่อารยา เฉลยปมถูกนอกใจไม่ปฏิเสธ เคยบอกไว้ให้แฟนคลับตีความเรื่องทะเบียนสมรสถูกพูดถึงไม่น้อยเลยทีเดียวในโลกออนไลน์สำหรับเรื่องราวข่าวเมาส์แรงที่คู่รักซุปตาดัง ชมพู่อารยา และสามีน็อตวิศรุตถูกโยงเป็นคนในข่าว สามีนางเอกดังนอกใจไปมีบ้านน้อย ซึ่งตอนแรกโยงเป็นคนดังหลายๆคนก่อนจะมาพุ่งเป้าล่าสุดเป็นทั้งสองคนทำเอาหลายคนพากันคอมเมนต์มอบกำลังใจและวิจารณ์เรื่องนี้อย่างแพร่หลายตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวชมพู่ได้มีการเคลื่อนไหวแล้วหลังจากมีคนมาสอบถามเธออย่างมากมายในโซเชียล เธอก็ยังไม่ได้ออกมาตอบเรื่องนี้เลย แต่เธอออกมาอัปเดตรูปของลูกสาวน้องเอมบิเกลในวัย สิบ เดือนสุดน่ารัก โดยสาวชมพู่เขียนแคปชั่นประกอบรูปลูกว่า Girl ten months ซึ่งหลังจากที่มีการอัปเดตข้อความไป ก็มีแฟนคลับเข้ามากดไลค์พร้อมมอบกำลังใจให้สาวชมพู่และชมน้องเอบิเกลว่าสวยสุดๆอีกด้วย บ้างก็ปาอีโมติคอนหัวใจให้อย่างมากมาย วันนี้เราเลยจะมาย้อนคำพูดในอดีตของชมพู่อารยาที่ครั้งหนึ่งเคยพูดเชื่อใจสามีน็อตวิศรุตให้คุณค่ากับสิ่งที่เห็นและเป็นอยู่เท่านั้น ขอมองข้ามตัวหนังสือบนโซเชียลหลายปีก่อนคู่รักซุปตาชมพู่น็อตก็เคยตกเป็นประเด็นข่าวเมาส์มือที่สามมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นแม่ชมได้ให้สัมภาษณ์ด้วยท่าทางสบายๆไม่ได้มีความเครียดหรือกังวลใจใดๆทั้งยังบอกว่าตนให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีและสิ่งที่เห็นไม่ได้ให้ค่าหรือให้ราคากับตัวหนังสือบนโลกออนไลน์ไม่รู้จะมีความคิดเห็นยังไงหัวเราะถือว่าเป็นดราม่าให้คนเสพไปแล้วกันก็เอาที่สนุกเอาที่ทุกคนสบายใจเลยแล้วกันถามว่าสะเทือนใจไหมชมกลับบ้านก็ลืมแล้วเราอยู่กับสิ่งที่เราเป็นที่เรามีอยู่มันก็โอเคแล้วเราคุยกันด้วยความเข้าใจถามว่าเชื่อใจในตัวสามีไหมก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้ากลับไปแล้วเราเห็นสิ่งที่เรามีเห็นครอบครัวเราเห็นสิ่งที่เขาทำให้เราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาสมองไปคิดอะไรเราก็อยู่กับสิ่งที่เรามีไปตัวหนังสือหรืออะไรพวกนี้มันก็เป็นตัวหนังสือเราจะไปให้ค่าให้ราคามันทำไมมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราไปให้คุณค่ากับอะไรมากกว่าชมให้คุณค่ากับสิ่งที่ชมมีและชมเป็นอยู่มากกว่าค่ะเท่าที่มีก็ไม่รู้จะไปขออะไรกับชีวิตไปมากกว่านี้อีกแล้ว